Every day I still remember when I was really free and all the things I lived.
สิงคโปร์รีวิวเวอร์ วันนี้ก็จะเป็นในตอนจอปอต่ายพาเที่ยวสิงคโปร์เมืองสิงโตพ่นน้ำนะครับ ทริปนี้ก็เริ่มเมื่อช่วงปลายปีนะครับของปี 2560 แล้วก็เชื่อมต่อไปจนถึงปีใหม่ของปี 2561 เลยนะครับ เราไปกัน 3 คน ตอนนั้นน้องเจจ๋าเนี่ยเพิ่งจะอายุแค่ 3 ขวบนะครับ ก็เป็นทริปต่างประเทศทริปแรกของเจจ๋าเลย เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเราไปยังไงกันบ้าง ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วรอเช็คอิน gate 6คนเยอะมาก อยากรู้ว่าคนเยอะได้แค่ไหนอ่ะดูคิวดูคิว ไปถึงนู่นเลย หางแถว แถวไปไกลเลยโอ้โหเยอะมากเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะได้กี่โมง
Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. And I miss all the things that I left. I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way. 'Cause I want to come back and find my way. And I have to run and run away. I finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This isn't the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This isn't the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. And I miss all the things that I left. I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way. 'Cause I want to come back and find my way. And I have to run and run away. I finally choose, yeah.
'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This in the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. And I miss all the things that I left. I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way. 'Cause I want to come back and find my way. And I have to run and run away. I finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This in the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real.
เรามานั่ง
จะได้เห็นพ่อด้วย
รถไฟ เรามานั่งเครื่องบินกัน
นั่งเครื่องบินกัน เครื่องบินยังไม่ขึ้นหรอก เครื่องบินขึ้นตอนไหน
ขึ้นตัวนี้
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวรอเวลาก่อนรอ
Bye bye สิงคโปร์ก่อน bye bye สิงคโปร์
บ๊ายบาย บ๊ายบายสิงคโปร์
บ๊ายบาย
เสียงเบาๆลูก See you again, see you again next time. See you again.
เรามานั่งรถ
เดี๋ยวเจมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวเจ
All passenger cabin crew please prepare the cabin for departure. Thank you.
สำหรับทริปการเดินทางไปสิงคโปร์ในครั้งนี้นะครับก็มีเรื่องของความประทับใจมาเล่าให้ฟัง2เรื่องนะครับเรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็เป็นเรื่องความมีน้ำใจนะครับของคนสิงคโปร์มีวันหนึ่งเรากำลังนั่งกินข้าวเย็นกันนะครับก็ช่วงหัวค่ำแล้ว ปรากฏว่าก็เป็นคืนวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็กำลังจะขึ้นปีใหม่นะครับก็มีชาวสิงคโปร์นะครับ2คนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะครับก็เอาขนมนะครับเป็นน้ำผลไม้มาให้น้องเจจ๋านะครับทั้งที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นชาติเดียวกันนะครับแต่ก็สื่อสารกันได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อในเรื่องของความมีน้ำใจต่อกันแล้วก็ความเป็นมิตรต่อกันนะครับอันนี้เรื่องแรกเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราหลงทางกันนะครับ เราก็ถามทางคนสิงคโปร์นะครับ ตอนนั้นกำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ หาทางขึ้นสถานีไม่เจอ ปรากฏว่าเป็นช่วงที่ฝนกำลังจะเริ่มลงเม็ดปล่อยๆนะครับ เขาก็เห็นว่าเรามีน้องเจจ๋าตัวเล็กอยู่นะครับ เขาถือร่มมานะครับ เตรียมที่จะกางร่ม ปรากฏว่าเขาเห็นน้องนะครับ ก็กลัวว่าน้องจะเปียกฝน ก็ยื่นร่มให้เลยนะครับ เสียสละร่มของตัวเองให้ อันนี้ก็เป็น2เรื่องนะครับ ที่เราประทับใจ ถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจมากที่สุดนะครับ ในเรื่องของความมีน้ำใจของคนสิงคโปร์นะครับ ฉะนั้นก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ เป็นแนวทางว่าถ้าอยากไปสิงคโปร์นะครับ ก็ตามรอยกันไปหรือว่าหาข้อมูลไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันนะครับ หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นสิงคโปร์ครับ
I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This isn't the time for you. Yeah, I'm wide awake for real.